โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีคนมาบอกให้ผมสอนเปิดลม ให้ดินมันเป็นลมหน่อยนะครับ เราก็เข้ามาที่ไอ้ตรงนี้นะครับ ถ้ากดเข้าไป แล้วก็มาที่ setting นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อะไรสักอย่าง ก็กด ก็กดปิด ที่เดี๋ยว ก็ไม่ต้องไปกดอะไรมันครับ ให้มันขึ้นสีดำๆแบบนี้ ถ้ากดสีขาวแล้วมันก็จะแบบ มันก็จะไม่มีลมนะครับ แต่ต้องกดวันนี้มันจะถึงจะมีลม โอเคนะ ถ้าเราจะต้องการเร่งเวลาเราก็มาเร่งตรงนี้นะครับ time speed นี่นะครับ จะเอาเร็วเท่าไหร่ก็ได้ นี่ก็คูณสี่คือเร็วมาก อันนี้ก็คูณหนึ่งก็ตามเวลาปกตินะครับ อันนี้ก็คือเร็วขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็จะเป็นระดับความหัน ระดับความเร็วของการหันหน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะเร็วมากๆ อันนี้ก็จะช้ามากๆเลยนะ มันก็จะช้ามากๆ ก็ปรับเป็นกลางๆแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรสักอย่าง ผมไม่รู้นะครับ อันนี้คือกราฟิกนะครับ อันนี้ก็มีเดียมก็คือธรรมดาธรรมดานะครับ อันนี้คือช้ามาก กราฟิกไม่ค่อยจะสวยเลย อันนี้ก็กลางธรรมดาภาพค่อนข้างจะสวยขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนอันนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มันไม่มีอะไรหรอก อันนี้ก็คือภาพสวยเลยนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ Help ก็คือเขาจะบอกวิธีการทำอะไรต่างๆนะครับ การทำฟาร์ม การเลี้ยงสัตว์ การทำนู่นทำนี่นะครับ อันนี้ก็คือหน้านะครับว่านะ อันนี้ service ก็คือไร่นะครับ แต่ผมไม่รู้นะ มันทำอะไรได้ Weather ก็คือการบอกเวลานะครับ มันมีเครื่องบินมาด้วย แต่อยู่ไหนไม่รู้ ดูเครื่องบินก่อน มันจะมาพ่นยาฆ่าแมลงหรืออะไรสักอย่างให้เรานะครับ พ่นปุ๋ยมั้ง ไหนอะ เสียงเครื่องบินมันมา แต่ไม่เห็นเครื่องบินเลย ไหนวะเครื่องบิน เฮ้ย อ๋อไม่มีไม่มี ไม่มีนะครับ ช่างมันเถอะ มาเรามาต่อกันเลย อันนี้นะครับเป็น season เอ้ยเป็นอากาศสภาพอากาศนะครับ ว่าพรุ่งนี้อากาศมันจะเป็นยังไง อย่างวันนี้ เป็นเดือนตุลาวันที่สองแล้วพรุ่งนี้ก็เป็น November มันก็จะแดดออกทั้งวันนะครับ season ก็มันก็จะบอกวิธีว่าเราต้องปลูกอะไรเดือนไหนนะครับ อย่างสีเขียวเขียวเนี่ยก็คือเรากำลังปลูกได้ แต่ถ้าสีเหลือง สีเนื้อแล้วมันคือเราจะไม่สามารถปลูกได้ เอ้ยไม่ใช่ เออ ฤดูนั้นอ่ะ เราไม่สามารถปลูกได้ ก็คือมันเป็นฤดูการเกี่ยวข้าว เสียงเครื่องบินมันอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นผมแล้ว โอเค เสียงมันดังมากเลยทุกคน เนี่ย อันนี้คือมันคือฤดูเกี่ยวข้าวเราไม่สามารถปลูกได้ ก็คือถ้าสีเขียวมันหมดที่เดือนไหนอ่ะ เราก็ไม่สามารถปลูกได้แล้ว อย่างข้าวเรา ปลูก ได้สักประมาณเดือนตุลา ถึงแล้วก็เดือนกันยาเราจะเกี่ยวก็ตอน เดือนเมษา เอ้ยไม่ใช่ พฤษภามิถุนากรกฎาแค่นั้น เราก็เกี่ยวได้แล้ว ข้าวบาเล่เราก็จะปลูกตอน เมษา มันมาอีกแล้วอ่ะทุกคน มันอยู่ไหนอ่ะ มันน่าจะอยู่แถวไร่อ่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันปะ มันจะพ่นแถวแถวไร่อ่ะ เราไปดูกัน อุ้ย อ๋อน้ำมันเหลือแค่นิดเดียวเองเหรอ เดี๋ยวไปเติมเก้าห้าเต็มถังกัน นี่มันจะพ่นอยู่แถวๆนี้ ตอนนี้ข้าวโพดที่ผมปลูกมันก็โต จะหมดแล้วนะ นู่นนู่นนู่นเอ้ยใช่ปะใช่ปะนู่นไงทุกคน เห็นปะเห็นปะ นั่นน่ะใช่ปะ นี่ไง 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 มันก็จะพ่นปุ๋ยให้เรานะครับ เครื่องบิน เหยียบข้าวโพดไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราเอาตัวเราเหยียบข้าวโพดมันจะไม่เป็น